สวัสดีทุกคน มาฟังนิทานก่อนนอนกับแม่มดตัวน้อย วันนี้เสนอตอน ดวงดาวกับเจ้าปุยเมฆ กาลละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว บนฟากฟ้าสีครามอันไกลโพ้น ยังมีก้อนเมฆสีขาวปุกปุย อันนุ่มฟู แสนสะอาดตา เรียงรายอยู่เต็มท้องฟ้า เจ้าก้อนเมฆน้อย ลอยไปก็ลอยมา อย่างมีความสุข มันก็คือเจ้าปุกปุยนั่นเอง เจ้าปุกปุยเป็นก้อนเมฆที่ชอบเล่นซ่อนหาเป็นที่สุด แต่พอถึงเวลาอาทิตย์อัสดงไปแล้ว ความรู้สึกเหงา และความเปล่าเปลี่ยวเดียวดาย ก็เข้ามาเกาะกุมใจของมันทันที ทำไมคืนนี้ท้องฟ้าถึงดูมืดมนจังเลยนะ เจ้าเมฆน้อยขี้เหงาพึมพำกับตัวเองเบาๆ และทันใดนั้นเอง ก็มีแสงระยิบระยับโผล่ขึ้นมาส่องประกาย วาววับ อย่างกับอัญมณีประดับอยู่บนท้องฟ้าก็ไม่ปาน นั่นก็คือดาวดวงน้อยที่คอยส่องแสงสว่างในยามค่ำคืนนั่นเอง ไม่ต้องกลัวนะ เจ้าเมฆน้อย ถึงท้องฟ้าคืนนี้จะมืดมิดสักเพียงใด แต่ฉันจะอยู่ตรงนี้คอยส่องแสงสว่างให้เธอเสมอ เจ้าดาวดวงน้อยพูดกับเจ้าปุกปุยอย่างอบอุ่น พอเจ้าปุกปุยได้ยินดังนั้น ก็ยิ้มกว้างด้วยความดีใจ คำพูดของดวงดาวทำให้เมฆก้อนน้อยรู้สึกอบอุ่นใจขึ้นมาทันที เจ้าปุกปุย จึงทำตัวฟูฟ่อง ทำตัวนุ่มๆฟูๆ ล่องลอยเข้าไปไกลๆกับดวงดาวนั่นเอง เจ้าดาวดวงน้อยก็อดจะหัวเราะเบาๆ ในความน่ารักน่าเอ็นดูของเจ้าปุกปุยไม่ได้ เจ้าเมฆน้อยรีบรายงานตัวกับดวงดาวทันทีว่า เราชื่อปุกปุยนะ แล้วเธอล่ะชื่ออะไร เธอมาจากไหน แล้วเธอจะไปที่ใดกัน ดาวดวงน้อยอดขำในความน่ารักน่าเอ็นดูของเจ้าก้อนเมฆไม่ได้ มันคงจะเหงามากเลยสินะ ถึงได้อยากหาเพื่อนขนาดนี้ เอาละเอาละเจ้าปุกปุยไม่ต้องรีบ ฉันชื่อดารา และฉันก็เป็นดาวดวงหนึ่งที่โคจรอยู่บนท้องฟ้าแห่งนี้ ทุกค่ำคืนนั่นแหละ และก็ยังไม่คิดที่จะโคจรไปไหนหรอก แล้วเธอล่ะมาจากไหนกัน ดาวดวงน้อยถามก้อนเมฆด้วยความอยากรู้เช่นกัน เจ้าปุกปุยรีบตอบกลับด้วยความดีใจว่า ฉันก็ล่องลอยอยู่บนท้องฟ้าแห่งนี้ทุกวันเหมือนกันนั่นแหละ แต่ไม่มีใครเล่นกับฉันเลย ฉันเหงามากเลยรู้ตัวไหม เธอมาก็ดีแล้ว ดารา เธอมาเล่นซ่อนหากับฉันหน่อยได้ไหมล่ะ เจ้าปุกปุยรีบทำสีหน้า แล้วก็แววตาเว้าวอนเสียเต็มที่ จนในที่สุด ดวงดาวดวงนั้นเห็นแล้วก็รู้สึกเอ็นดู แล้วก็ขำปนกัน และในที่สุด พวกเขาก็ได้เล่นซ่อนหาด้วยกันอย่างสนุกสนาน ตลอดทั้งคืนจนเหน็ดเหนื่อย แล้วก็รู้สึกง่วงนอน แต่ก่อนที่พวกเขาจะหลับไป เจ้าเมฆน้อยก็ได้กระซิบเบาๆกับดวงดาราว่า ขอบคุณมากๆเลยนะดารา ที่ทำให้ค่ำคืนนี้ เป็นค่ำคืนที่แสนพิเศษสำหรับฉัน และฉันก็มีความสุขที่สุดในโลกเลย ดาวดวงน้อยกระพริบแสงเบาๆ เป็นการตอบรับ และให้สัญญากับเจ้าปุกปุยว่า ตราบใดที่ฉันยังอยู่ ทุกค่ำคืนบนท้องฟ้าก็จะไม่มีความเหงาอีกต่อไป แล้วทั้งสองก็หลับไปพร้อมๆกันอย่างมีความสุข ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เมื่อมีใครมองขึ้นไปบนท้องฟ้าในยามค่ำคืน ก็มักจะมองเห็น ดวงดาวระยิบระยับ ประดับอยู่บนท้องฟ้า และก้อนเมฆน้อยที่ลอยละล่องอยู่เคียงข้างกันตลอดเวลา